สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สดใสค่ะ สดใสมากแดดกำลังดีดีค่ะทุกคน ไปทำงานที่เรารักกันค่ะ แดดดีจังเลยค่ะ แดดดีมาก ไปทำงานกัน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากมาย ท้องฟ้าแจ่มใส ว้าว รอพี่ใหญ่ไปก่อนจ้า ตามตูดพี่ใหญ่ละค่ะ ตามตูดพี่ใหญ่กัน ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ ใกล้จะถึงร้านเราแล้วจ้า พี่แดงมายืนรอแล้ว พี่แดงรอค่ะ เอ๊ถึงร้านแล้วแล้ว ถึงร้านแล้วจ้า ไปค่ะ ลุยงานกัน ลุยงานกันค่ะ แดดดีมากเลย สดชื่นยามเช้านะคะทุกคน แดดกำลังดีมาก ชมดอกไม้ก่อน ค่อยเปิดร้านเนาะ ชมดอกไม้สวยๆก่อน พริกกำลังงามนะคะ ชมดอกไม้สวยๆก่อน ว้าว บัวดินหุบไปแล้วเนาะ วันนี้แดดดีมากเลย ดอกไม้สวยๆ ก่อนจะเปิดร้านก็ขออนุญาตชมดอกไม้ก่อน เห็นนางฟ้าหิวน้ำหมดเลย กล้วยแดงอินโดโกสวยงามมาก ยิ่งขยายก็ยิ่งแตกหน่อออกเยอะเลย กล้วยแดงอินโดนะคะ ยิ่งขยายยิ่งเอาหน่อออกเขาก็ยิ่งขยายออกมาเรื่อยนะคะ สดชื่นมากมาย ส่งกำลังใจเช้าวันพฤหัสค่ะ ขออนุญาตเปิดร้านก่อนนะคะ พ่อน้อยกำลังเปิดร้าน ส่งรักส่งกำลังใจ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนทุกบ้านนะคะ สุขสันต์วันพฤหัสจ้า